สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ในขั้นตอนการวางแผนการทำงานวิชาคหกรรมของพวกเรานะคะ ซึ่งตอนนี้วางแผนได้เป็นลายลักษณ์อักษรแล้วค่ะ แต่ว่าเนื่องจากจำเป็นที่จะต้องนำไปประกอบคลิปแล้วก็ส่งให้เพื่อนๆดูนะคะ จึงต้องทำให้มันเป็นภาพออกมานะคะ ซึ่งวันนี้เราทำกับ เว็บไซต์ Canva ค่ะ ดังนั้นเราก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับสำหรับขั้นตอนที่
สวัสดีครับ
2 การจัดเตรียมหาอุปกรณ์ของการทำสิ่งประดิษฐ์นะครับ
เราก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ
งั้นเราไปหากันเลย สิ่งแรกที่เราหานะครับคือ ลังกระดาษ ซึ่งเป็นลังจากที่เราได้มาจากการที่เราสั่งของสั่งสินค้าออนไลน์ ซึ่งก็เป็นของเหลือใช้ที่เรานำกลับมาใช้เพื่อจะลดต้นทุนในการทำสิ่งประดิษฐ์ครับ ต่อไปนะครับก็คือจะเป็นหลอดพลาสติกนะครับ ซึ่งเป็นหลอดที่ มีใช้อยู่ในบ้านอยู่แล้วครับ ซึ่งเราก็นำมาใช้เพื่อที่จะไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการทำเช่นเคยครับ ของต่อไปนะครับก็คือขวดน้ำที่เราใช้ดื่มกันนะครับ ซึ่ง ก็ มีอยู่ที่บ้านเช่นเคยครับ